โอ้โห ไอ้ลูกสุดยอดสองมือทำไง นี่ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ไอ้ย่าไปทำอะไร กินก๋วยเตี๋ยวอะไร นี่ครับวันนี้ไอ้ย่ามากินก๋วยเตี๋ยว ปากหม้อ นครเอ่อพนมสารคามนี่ อันนี้ย่าเคยมาแล้วนะตอนอยู่ในท้อง ร้านนี้เลยแหละ นี่ครับ กินไส้ละย่ากินไส้ละข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดกับไส้หวานจ้ะนี่ นะครับ อันนี้อะไรครับป้า
ได้หน่อไม้
อ๋อหน่อไม้ครับ เนี่ย มีหลายอย่างมากเลยครับ มีถั่วฝักยาว หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ไปแล้ว แล้วหน่อไม้พับ พับพับ มีข้าวโพดมีกุ้ยช่ายไส้หวาน นี่ครับน้ำซุปกระดูกหมู เนี่ยอร่อยไหมครับอาย่าอร่อยไหมครับ อร่อยเหรอ ยายกี่ปีนะครั้งที่แล้วมาก็ถามแล้วนะทำมากี่ปีแล้วนะครับ
เอ่อเนี่ยได้ยี่สิบปี
ยี่สิบปีอ๋อยี่สิบปีแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อป้าจง พนมสารคาม ย่าย่ามาตอนหนูอยู่ในท้องหรือเปล่า ผมเคยมากินรอบแล้วตอนน้องอยู่ในท้องอยู่
ยังไม่ยังไม่ออก
เอ้ยตอนนี้ออกแล้ว แต่ไม่รู้จะกินสักเท่าไหร่วันนี้อีกข้าวโพดเนี่ยลูกตักเลยแล้ว
เรียกว่านานมากไม่ได้มาอ่ะ
เนาะ ไม่ได้มาเลยครับ
เพราะงั้นนี่ก็ตั้งกี่ขวบละเออ
สามขวบแล้ว พอดีแล้วครับสามปี <laughs> ตอนนั้นก็ใกล้คลอดแล้วเหมือนกันนะก็ให้มาเนาะ
แล้วช่วงนี้โควิดแล้วคนก็ไม่ออกจากบ้านกันอ่ะเนาะ
ไม่ออกเลยครับไม่ออกแล้วครับช่วงนี้
อืม แล้วครบฉีดยาครบกันยัง
ครบแล้วครับ
ดีดีแต่ดีแบบเราก็ต้องระวังตัวอะไรอีกรถก็ติดเหมือนกัน
ใช่ครับ เหมือนเดิมครับ
อืม
มันก็ต้องระวังครับใช้ชีวิต พอดีจะไปบ้านที่บางปะกงเลยนึกถึงเลยแวะมากิน
ตอนนี้มาเที่ยวบ้าน
นะครับ บ้านหนูอยู่สระแก้วบอกบอกยาย <laughs> บ้าน
บางคนนี่มาหาพ่อหาแม่ไง
ฮะ อร่อยไหมแม่
ดีเด้ออร่อย
หิว
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ตกลง อดข้าวเช้ามากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่นี่คิดดูดิ เป็นรอบนะครับ รอบละแปดตัวเฮ้ย
รอบละสี่รอบละสี่
รอบละสี่ตัว รอบสี่ตัวนี่ชามเท่าไหร่ครับคุณยาย
ชามหนึ่งอ่ะชามหนึ่งให้แปดตัว
แปดตัวกี่บาทครับ
ก็ตกหกสิบบาท
หกสิบบาทอ๋อ
แล้วไม่พอก็เพิ่มสี่ตัวสิบ
อ๋อ สี่ตัวสิบอืม
แต่ชามหนึ่งเราให้ทั้งกระดูกให้เครื่อง
อ๋อ โอ้เยอะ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 ครับหกสิบบาทเนี่ยดูดิกระดูกนี่เต็มชามเลยนะ
น้ำซุปเขามีสามแบบ
น้ำซุปมีสามแบบ มีเลือด กระดูกหมู
แล้วก็
ส่งติงไก่ อ่าได้มาดูแล้ว ตกลงว่ารอบรอบละสี่ ชามละแปด ชามหนึ่งได้สองรอบแน่ไอ้ย่ากินไปกี่รอบแล้วลูก
ได้สองตัว
ไหนคะ
สองตัว ยายยายจะงับยังไงล่ะทีนี้ต้องกินแปดตัวนะ กินอีกไหมอ่ะ ถ้ารีวิวบอกเพื่อนๆอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อป้าจงขอนี้ <laughs> เอาพูดดังๆ <laughs> เขาเป็นคุณยายแล้วนะแต่เรียกป้าเขาเป็นชื่อร้านป้า กินอีกไหมล่ะไหนอ่ะไม่เห็นเอาอะไรเลย กินอีกไหมลองกินดิกินให้ดูดิไหนกินให้เพื่อนๆดูดิเอาเร็ว อีกนิดนึงโอ้ยสดดังไหมบ้าง ไหนหันมาทางนี้หันสดทางให้พ่อดูนิดนึง โอ้โห เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลย
ไหนนี่ไงไส้หวานแล้วเนี่ย
เอาไส้หวานเนี่ย
เอาให้
หนูเอาข้าวโพดอีกไหมล่ะ กินข้าวโพดหมดแล้วเหรอ
พอหมดแล้ว
เหรอเอาข้าวโพดให้ เอาปะเอาปะเดี๋ยวให้ยายทำให้เอาปะสองอันเลยปะ
เอา
เอาใช่ไหมคะ คุณยายหนูเอาข้าวโพดสองอันนะบอกบอกคุณยายดิ คุณยายหนูเอาข้าวโพดสองอันครับ เอ้ยค่ะ <laughs> ลูกผู้หญิงนะเนี่ยไม่ใช่ลูกผู้ชาย
อ่ะ
อ่ะแม่แม่อร่อยไหม
อ่าอันนี้ไส้หวาน
หันมาหันมาเคี้ยวให้เพื่อนดูดิอร่อยไหม
ไส้ถั่ว
หยำหยำมีหยำมีหยำมีอันนี้เดี๋ยวทำหน้าฟินมาก ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนี่มาแล้วข้าวโพดมาแล้ว เป็นไงเราเดี๋ยวคุณยายทำให้อันนึงนะเป็นสองตัวข้าวโพดสองตัวเห็นว่า หืม ธรรมดาถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดานี่ถอยแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม ไงกินน้ำซุปก็อร่อยเหรอ
โอ้โหเก่งจังเลย
น้ำซุปยายอร่อยนะยายบอกเก่งเนี่ยยำมียำมีทำยังไงเวลายำมียำมียังไงสุดยอดทำไงลูกสุดยอด เอาอย่างนี้ว่ะอันนี้มันมันมันค่อยสุดยอด สุดยอดสองมือทำไงลูกสุดยอดสองมือทำไงนี่สุดยอดสองมือ อ่าก๋วยเตี๋ยว ปากหม้ออ้าวโอเคครับน้องๆตอนนี้ น้องเอญ่าก็อิ่มแล้วครับเอญ่าอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะกินน้ำแล้วคะ กินน้ำแล้วเหรอคะ โอเคอันนี้นะครับ เข้ามาในพนมสารคามนะครับ อยู่ทางด้านขวามือประมาณสักห้าร้อยเมตร อยู่ขวามือนะครับ ปากหม้อป้าจงวันนี้เบอร์โทร ก็ ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องน้องเอญ่าด้วยนะเดี๋ยวน้องเอญ่าจะเป็นคนบอกนะฝากอะไรลูกเร็ว ฝากอะไรคะ
ฝากกดติดตาม กดติดตามให้หน่อยนะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเพื่อไปเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
อร่อยไหมคะ สุดยอดทำไงสุดยอดสองมือ โอเค อร่อยมาก